สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลนะคะ ก็มาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็มีหัวข้อที่น่าสนใจเช่นเดิมนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ทั้งกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนเก่า กัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาสนับสนุนบางคนบางท่านกด Super Thanks บางคนบางท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ บางคนบางท่านก็โอนนอกรอบให้ครูซันนี่กราบขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะค่ะวันนี้หัวข้อนะคะปิ๊งแวบเช่นเดิมนะคะ ก็ หัวข้อในวันนี้ค่ะ พระจันทร์ นะคะท่านอยากส่งข้อความใดถึงคุณค่ะ ข้อความจากพระจันทร์ถึงคุณ โดยตรงนะคะ บางครั้งนะคะครูซันนี่ก็มีความรู้สึกนะคะ เคยนะคะมองไปที่พระจันทร์และอยากรู้ค่ะว่าต้องท่านต้องการบอกอะไรคุยกับเรานะคะฉะนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะก็เลยมีความปิ๊งแวบเช่นเคยค่ะว่าพระจันทร์ท่านต้องการส่งข้อความใดถึงคุณค่ะนะคะข้อความจากพระจันทร์ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะใครที่มีพลังงานดึงดูด เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะพระจันทร์ท่านอยากให้คุณมารับข้อความนี้ค่ะนะคะข้อความจากพระจันทร์ถึงคุณโดยตรงนะคะขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะตัวตนความรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะอ่าขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Random นี้เปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูข้อความ ได้ดูพลังงานของคุณด้วยนะคะอ่ะเรามาดูใบแรกกันนะคะ โอ้โห เป็นพลังงานของคนนะคะ ที่ กลับเข้ามาหาตัวตน กลับเข้ามาหาบ้านที่แท้จริงของคุณแล้วค่ะนะคะ บ้านที่แท้จริงของแต่ละคนนะคะคือการกลับมาหาจิตหาใจของคุณเองนะคะ กลับมาทำสมาธินะคะกลับมา เข้าหาแก่นแท้ของคุณเองค่ะนะคะ เป็นคนที่ฝึกจิตฝึกใจนะคะรู้ธรรมชาติความเป็นไปของโลกใบนี้ การมีความสุข การมีความทุกข์นะคะการเกิด การตั้งอยู่การดับไปนะคะเป็นคนที่รักธรรมชาติ อืม เป็นคนที่ชอบทานองุ่นด้วยนะอ่าผลไม้นี่ของชอบนี่องุ่นนะคะเป็นคนรักธรรมชาติ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติพลังงานดีมากเลยนะคะอ่าของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานต่อนะคะ อืม เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ว้าวนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความเบิกบานในจิตใจนะมีความเป็นเด็กนะคะ มีความสดชื่น มีความร่าเริง ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตแล้ว เป็นดอกไม้ที่บานเองได้แล้วค่ะนะแล้วคุณจะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้แก่โลกใบนี้ค่ะ ไม่ได้บานอยู่คนเดียวนะคะ จะส่งต่อพลังงานดีๆนะคะแก่โลกใบนี้ พลังงานของความรัก พลังงานของความสุข พลังงานของความเป็นเด็ก คุณส่งโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ โอ้ พลังงานดีมากนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่ออุ๊อ่ะหยิบมาหนึ่งใบนะคะ โอ้โห สดใสสวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลย ขออนุญาตตีละตีกระฆังนะคะ ขอต้อนรับพลังงานนะ คนที่เป็นแสงสว่าง คนที่เป็นเฉิดฉายนี่มีพลังของการ คนที่ฝึกสมาธิจริงๆอ่ะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เข้าใจชีวิต เป็นพลังงานคนที่มีความสุข ตื่นรู้เบิกบานในตัวเอง เป็นแสงสว่างให้ตัวเองและเป็นสว่างแสงสว่างให้ผู้อื่นได้ เป็นคนที่มีความสุขในตัวเอง มีความสุขนะ ใช้ชีวิตแบบ simple มากๆนะคะ และก็รักธรรมชาติ อ่ะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะ ใบสุดท้ายนะคะ อืม ของพลังงานถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ขอหนึ่งใบ ว้าว เป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นนะคะ เอาจริงเอาจัง เมื่อต้องการทำสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ไม่มีใครมาเปลี่ยนใจได้ มุ่งมั่นเอาจริงมากนะคะ อืม สุดยอดเลยนะคะ ใครพลังงานใช่พลังงานตรงนะคะ ฟังต่อนะคะ ฉะนั้นเป็นข้อความของคุณนะคะ แต่ใครถ้าพลังงานไม่ใช่ไม่ตรงอย่างไรนะคะ ก็ถ้าต้องการศึกษาเรื่องไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล ก็ดูศิลปะหน้าไพ่ด้วยกันได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากพระจันทร์ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ครูจะดูสลับกันนะคะ อ่า จะขอไพ่นะคะ ทาโร่สามใบนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random ขอจักรวาลนางฟ้าทูตสวรรค์และพลังงานของพระจันทร์นะคะ เปิดทางให้ครูซันนี่ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของชาว Random นี้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ เปิดทางให้ครูซันนี่นะคะ แล้วก็ได้ส่งข้อความจากพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์นะ ต้องการส่งข้อความใดถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอสามใบกับไพ่ทาโร่ค่ะ ใบแรกนะคะ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน อุ๊ นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันใบที่สองนะคะ ขอสามใบนะคะไพ่ทาโร่ ข้อความจากพระจันทร์นะคะ ต้องการส่งสาร อ่ะ เรามาดูใบแรกกัน โอ้โห Three of Pentacles นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ต้องการมารับข้อความจากพระจันทร์ท่านรู้ค่ะ ว่าคุณต้องการความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ในจิตใจนะคะ วันนี้จงเปลี่ยนทัศนคติเรื่องเงินนะคะ เงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินมีค่านะ อย่ามองเงินเป็นอคติหรือเป็นศัตรูกับคุณนะคะ บางคนบางท่านมีทัศนคติไม่ดีกับคน วันนี้จงเปลี่ยนทัศนคติ เงินเป็นพลังงานให้ความสุขให้ความรัก แลกเปลี่ยนสิ่งของนะคะ จงรักพลังงานเงิน จงเป็นพลังงานเงิน อยากให้เงินเข้ามาหา จงรักเงินนะ แล้วเงินจะยิ่งเข้ามาหาคุณค่ะ นะ อ่า นี่คือข้อความจากพระจันทร์นะคะ อ่า เรามาดูใบที่สองค่ะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร พระจันทร์รู้ค่ะว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมาก จงทำต่อไปนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ท่านรับรู้ ท่านเอาใจช่วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ อีกใบหนึ่งนะ ไพ่ทาโร่ ว้าว Five of Swords นะคะ นะ มุ่งมั่นในเป้าหมายนะคะ อย่ายกเลิก ทำต่อไปค่ะ สิ่งที่คุณทำไม่เสียหลาย มันเป็นพลังงานดีๆนะคะ ที่จะส่งต่อ และทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ไม่ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจไว้จะเป็นอะไร จะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นความมั่งคั่งก็ประสบความสำเร็จค่ะนะ จากนั้นไพ่สามใบนะคะ ไพ่ทาโร่ เด่นชัดในเรื่องการเงินนะ ถ้าคุณเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องการเงิน มุ่งมั่นในเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ และทำเป้าหมายนั้น ด้วยการลงมือทำให้ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่คุณทำไว้ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ธงชัยแห่งความสำเร็จอยู่ข้างหลังแล้วนะคะ ฉะนั้นความสำเร็จอยู่เบื้องหลังความตั้งใจจริง และทัศนคติในการใช้ชีวิต คิดบวกกับตัวเอง คิดบวกในเรื่องเงิน และสถานการณ์รอบๆคุณ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ จากไพ่ออราเคิลค่ะ ข้อความจากพระจันทร์นะคะ ฉะนั้นวันนี้เรามาดูข้อความจากพระจันทร์กันนะคะว่า ท่านต้องการสื่อสารสิ่งใด เป็นการโดยเฉพาะกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นคนที่ชอบมองพระจันทร์ คุยกับพระจันทร์ ปรับทุกข์ปรับสุขกับพระจันทร์ เรามามาดูกันนะคะว่า พระจันทร์ท่านต้องการสื่อสารหรือบอกอะไรกับคุณ เรามาดูคลิปใบแรกเลยนะ โอ้โห สวยงามมาก Make time for self love อุ๊ย เดี๋ยวก่อนโทษทีนะคะ มือไปโดนกล้องนะ Make time for self love โอ้โห สวยงามมากนะคะ อย่าลืมรักตัวเองนะคะ รักตัวเองค่ะ การรักตัวเองนะคะ เป็นการส่งพลังงานดีๆ ให้แก่โลกใบนี้ เมื่อคนรักตัวเองได้ คุณจะส่งพลังงานดีๆ ให้แก่สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ แม้แต่พระจันทร์เองนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ข้อความจากพระจันทร์อยากมาบอกคุณก็คือว่า กลับมารักตัวเองนะคะ ให้เวลาในการส่งความรักให้ตัวเองบ้าง ด้วยการทำสมาธิ ด้วยการกลับเข้ามาหาจิต เข้ามาหาใจคุณเอง ด้วยการอยู่นิ่งๆ อยู่คนเดียว อยู่กับลมหายใจ แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความรักในตัวเอง จับไปที่หัวใจ และส่งความรักให้ตัวเองค่ะ เวลาทำสมาธิถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลยนะ แนะนำเลยค่ะว่า บอกรักตัวเองเวลาทำสมาธินะคะ แล้วคุณจะสัมผัสสิ่งดีๆ เป็นพลังงานดีๆ เข้ามาในจิตใจนะคะ ลองทำกันนะคะ อ่า นี่เป็นข้อความนะคะ จากพระจันทร์ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ อืม Speak your word into being โอ้โห คุยกับตัวเองกับทุกคนนะ พระจันทร์บอกนะ ฉะนั้นเรามีตัวตนหนึ่งอยู่ในตัวตนเรา อีกทีหนึ่ง ฟังคงไม่งงนะคะ คือเรามีสองตัวตนนะคะ มี higher self ฉะนั้นจงคุยกับคนที่อยู่ข้างในนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต คุณต้องการเป็นใคร คุณต้องการทำอะไร คุณจะรับคำตอบเมื่อคุณสื่อสารกับตัวตนอีกตนหนึ่งข้างในคุณ หรือตัวตนข้างในคุณน่ะนะคะ อืม ฟังคงไม่งงนะคะ อ่ะ ส่งข้อความไปค่ะ แล้วคุณจะรับคำตอบนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ Go deeper ทำสมาธิค่ะ นะ ฝึกจิตฝึกใจแล้วคุณจะรับคำตอบนะ สิ่งใดที่คุณสงสัย สิ่งคุณที่ใดที่ต้องการจะค้นหาคำตอบ คุณจะรับคำตอบนะคะ ส่งคำถามนะ เวลาคุณทำสมาธิ คุณจะรับคำตอบ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ขออีกสามใบเนาะ Clear your mind โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะ ท่านรู้นะคะว่า ท่านเป็นกำลังใจช่วยนะ คุณเป็นส่วนหนึ่งจากจักรวาล การที่จะมีจิตเป็นหนึ่งได้ สื่อสารได้กับพลังงานเบื้องบนนะ นะ ที่เขา ที่ท่านก็ฝึกมาแล้วหลายภพหลายชาติกับสู่ซอส การที่เราจะสื่อสารหรือ manifest บางอย่างได้ เราต้องทำใจของเราให้ว่าง clear your mind ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เป็นกลาง แล้วเราจะรับข้อมูลได้ เราจะเสกสร้างสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ อ่า ขออีกสองใบเนาะ อืม Find balance นะคะ ใช้ชีวิตให้สมดุล นี่คือสิ่งที่ท่านอยากบอกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการทำงานทางจิตวิญญาณ หรือการทำกิจกรรมภารกิจบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นดูแลครอบครัว การทำงานนะ ดูแลองค์กร ดูแลตัวเอง ทุกอย่างมันต้องสมดุล และมีเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ สั้นๆคือใช้ชีวิตให้ balance ค่ะ ทุกอย่างที่คุณรู้คุณทำ แต่ละคนแต่ละเคสไม่เหมือนกัน แต่ทำให้ balance นะ ไม่มากเกินไป ไม่ทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตา ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้ครอบครัว อันนั้นไม่ balance ฉะนั้นทุกอย่างที่คุณทำจง balance ให้ดี และท่านเชื่อว่าคุณทำได้ คุณเคยทำได้มาแล้ว และจงรักษาการเสถียรการ balance นี้ให้คงอยู่ในการใช้ชีวิตนะคะ อ่า อีกใบหนึ่งนะ อีกใบหนึ่ง ท่านต้องการสื่อสารสิ่งใด Take less, feel more อือหือ นะคะ วันนี้ขจัดความอยากทั้งหลายออกจากจิตใจนะ ฝึกสมาธิด้วยการไม่อยากค่ะ อย่าไปอยากสงบ อย่าไปอยากเห็นนู่นเห็นนี่นะ แต่ทำฝึกทางจิต ไม่ว่าจะเป็นการ manifest นะ การดึงดูดอะไรต่างๆ หรือการทำสมาธิกลับเข้ามาหาจิต หาใจตัวเอง ทำเป็นกิจวัตร ทำเพราะว่าต้องการอยากจะฝึกจิตฝึกใจ ไม่ต้องไปหวังผลอะไร เดี๋ยวผลลัพธ์มันมาเองค่ะนะคะ อ่ะ ว่าจะหยิบมาหกใบ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะ อืม อีกใบหนึ่งนะคะ สำหรับสำหรับนี้นะคะ breathe through the tension นะคะ ความเครียดความกังวลทั้งหลายจะหายไปนะคะ จากการทำสมาธิท่านมาให้กำลังใจค่ะ ใครที่ฝึกจิตฝึกใจอยู่ ทำต่อไปนะคะ ฝึกจิตนะ ด้วยการทำสมาธิ แล้วความเครียดความกังวลต่างๆ จะหายไปจากตัวคุณค่ะ ฝึกความอดทน ฝึกทำสมาธินะคะ ว้าว นะคะ ชัดเจนในเรื่องการฝึกจิตฝึกใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็นการทิ้งท้ายนะคะ ขอสามใบนะคะว่า พระจันทร์นะคะ ท่านต้องการสื่อสารสิ่งใดกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็น Timeless ค่ะ ใครเข้ามาดูเวลาใด คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ อ่า เรามาดูใบแรกกัน Your emotions are very fragile นะคะ ระวังอารมณ์และความคิดของคุณนะคะ อืม จะไปดึงดูด เรารู้สึกอย่างไร เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิต วันนี้ถ้าคุณรู้สึกมีความสุข คุณจะดึงดูดความสุข ความกระตือรือร้นนะ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแม้แต่เรื่องเงินทอง แต่วันนี้ถ้าเรารู้สึกอิจฉาริษยา รู้สึกเครียด เราจะดึงดูดความเครียดเข้ามาในชีวิตค่ะ อืม นะ อีกสองใบเนาะ ที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ Full Moon นะคะ The important people in your life are safe อืม ท่านบอกนะคะว่าบางครั้งการกังวลก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะ จงกลับเข้ามาหาตัวเองค่ะ เพราะคนที่เราเป็นห่วงหรือคนที่เราคิดว่ามีความสัมพันธ์กับเรา แต่ตอนนี้เขาสุขสบายดีนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ ถ้าเรารักตัวเองได้ เราโฟกัสตัวเองได้ ทุกอย่างรอบตัวจะเป็นออร่านะคะทำให้ผู้คนใกล้ชิดมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะอ่าเหมือน full moon นะ ส่องแสงให้ตัวเองได้ แล้วก็ส่องแสงให้ผู้อื่นได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ Supported from your friend is important โอเคนะคะ ก็สิ่งที่ท่านบอกนะคะว่าการได้รับการสนับสนุนจากเพื่อน จากคนรักนะคะจากคนใกล้ชิดเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราเจริญเติบโตได้นะคะ อืม โอ้โห มีซ้อนกันนะคะ เอาใบที่ซ้อนมานะคะ Approach your problem with forgiveness โอ้โห เป็นการปิดท้ายเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ อืม ปัญหาต่างๆที่เรามองว่าเป็นปัญหา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ สามารถจะจบได้ด้วยการให้อภัยค่ะ วันนี้คุณยังไม่ให้อภัยใครหรือยัง ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้คน ที่คุณไปเกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าวันเขาจะทำร้ายคุณ หรือคุณตกเป็นเหยื่ออะไรก็แล้วแต่ จงให้อภัยค่ะ แล้วชีวิตคุณจะสว่างไสวและมีความสุขมากขึ้นนะคะ โอ้โห ข้อความจากพระจันทร์นะคะวันนี้ ก็แปลกกับทุกวันนะคะ ก็มาสื่อสารนะคะ ในแง่มุมนะคะ ของพลังงานของพระจันทร์ค่ะ ที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฉะนั้นคงจะได้รับคำตอบไกด์ไลน์นะคะ อ่า เป็นเรียกว่า ช่วยในการตัดสินใจหรือเป็นกำลังใจได้นะคะ พระจันทร์ก็เป็นพลังงานนะคะ ท่านก็อยากมาสื่อสารถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คงจะมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ท่านส่งความรัก ส่งกำลังใจ ส่งแรงปรารถนาดีให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยในเรื่องเสียงนะคะ เพราะอยู่ติดถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถผ่านนะคะ แต่ก็ ทำจากความจริงใจนะคะด้วยคลิปนี้ค่ะท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย สมหวังดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน และมีความเจริญ ทางจิตภายในและภายนอกกันทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ถ้ามีประโยชน์ฝากกดแชร์ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ